อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งๆให้กับจรัญ Channel ด้วยนะคะทุกคน
สวัสดีครับนานาทุกๆคนครับ วันนี้พามาทานนี่ครับ สาคูครองแครงแตงไทยนะครับ มาครับมาทานด้วยกันนะครับ แล้วก็มีครับแตงไทยครับ แล้วก็มีเม็ดงาขาวนะครับ และนี่ก็กะทินะครับ มาครับมาทานด้วยกันเลยครับ ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดและกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันเด้อครับ นี่ครับตัวทองแทงนะครับ น่าทานไหมครับ อย่าลืมนะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็กดซับให้กันด้วยนะครับ ทานนมหวานอร่อยๆเลยนะครับหวานๆครับโรยด้วยเม็ดงาขาว ว้าว น่าทานมากๆเลยครับนะครับ ไปครับเราไปทานด้วยกันนะครับ นะครับนะครับนี่ครับ สาคูทองแทงแตงไทยนะครับ อร่อยอร่อยเลยครับขนมหวานมาทานด้วยกันด้วยครับ อืม หวานหอมครับ อร่อยมากๆครับ แม่บ้านทำให้ เสียดายไม่ได้ถ่ายให้นะครับ อย่าลืมด้วยครับ ถูกใจคลิปนี้ก็กดซับไปกันด้วยเด้อครับ อืม อร่อยมากๆครับ เนี่ยครับตัวทองแทง แม่บ้านหัดทำ หัดทำเออของหวาน อืม อร่อย อร่อย หวานมันครับ แตงไทยก็หวาน กรอบอร่อยดีครับ ครับก็จะขอตัวจบก่อนแล้วครับ เดี๋ยวไปไปต่ออีก ถ้วยหนึ่งครับ ก็ ขอฝากไว้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ มาแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ